อย่ารอ เพราะโอกาสที่เหมาะสมที่สุดไม่มีอยู่จริง แค่เริ่มต้นจากจุดที่คุณอยู่ แล้วก็ลงมือทำด้วยเครื่องมืออะไรก็ตามที่คุณมี แล้วคุณจะได้พบเครื่องมือที่ดีกว่าในระหว่างทาง คุณสมบัติที่น่าจะสังเกตเห็นได้ง่ายที่สุดในตัวของคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ก็คือการมุ่งเน้นที่การลงมือทำ พวกเขาจะรีบเร่งในการทำงานสำคัญให้สำเร็จ คนที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะใช้เวลาคิด ใช้เวลาวางแผน และก็จัดลำดับความสำคัญของงาน จากนั้นก็จะลงมือทำอย่างรวดเร็ว และก็แข่งขันไปตามจุดประสงค์และก็เป้าหมายที่ตั้งไว้ พวกเขาทำงานอย่างราบรื่นและต่อเนื่องและสม่ำเสมอด้วย ดังนั้นนะคะ ในระยะเวลาที่เท่ากัน จึงดูเหมือนว่าคนกลุ่มนี้ทำงานได้ในปริมาณมหาศาล ในขณะที่คนทั่วไปมักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเข้าสังคม ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ หรือไม่ก็ทำงานที่แทบไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลย เมื่อคุณทำงานสำคัญที่สุดอย่างจดจ่อและต่อเนื่อง คุณก็จะเข้าสู่ภาวะที่น่าทึ่ง ซึ่งเรียกกันในทางจิตวิทยาว่า ภาวะลื่นไหลนั่นเอง เราทุกคนต่างก็เคยสัมผัสกับมันมาแล้ว มากบ้าง น้อยบ้าง คละเคล้ากันไป แต่ประเด็นก็คือว่า คนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงจะพาตัวเองเข้าสู่ภาวะดังกล่าวได้บ่อยกว่าคนทั่วไป เมื่ออยู่ในภาวะลื่นไหล คุณจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด สิ่งมหัศจรรย์บางอย่างจะเกิดขึ้นกับความคิดและก็อารมณ์ของคุณ คุณจะรู้สึกเบิกบานใจและปลอดโปร่ง ราวกับว่าทุกอย่างที่ทำนั้นเป็นไปอย่างถูกต้องแม่นยำ โดยแทบจะไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆเลย คุณจะรู้สึกว่ามีความสุข และก็เปี่ยมพลัง คุณจะสัมผัสได้ถึงความสงบเยือกเย็น และประสิทธิภาพที่เพิ่มสูงขึ้น หลังจากที่ถูกค้นพบเมื่อหลายร้อยปีก่อน ภาวะลื่นไหลก็เป็นหัวข้อที่มีการอภิปรายมาโดยตลอด ในภาวะลื่นไหลคุณจะสร้างผลงานด้วยความคิดสร้างสรรค์ ความสามารถและก็ความเฉียบคมในระดับที่สูงกว่าในช่วงเวลาปกติ คุณจะมีสัมผัสรับรู้และก็สมาธิที่ดีขึ้น ทั้งยังมีวิจารณญาณและสัญชาตญาณที่แม่นยำอย่างเหลือเชื่ออีกด้วย คุณจะมองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างผู้คนกับสถานการณ์รอบๆตัวคุณ คุณมักจะมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม และคิดไอเดียสุดเฉียบขึ้นมา ซึ่งจะช่วยให้คุณก้าวกระโดดไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น มีวิธีหนึ่งที่จะกระตุ้นภาวะลื่นไหลขึ้นมาได้ก็คือ การสร้างสำนึกแห่งความเร่งด่วน ซึ่งมันเป็นแรงผลักดันจากภายใน มันเป็นความปรารถนาที่จะเริ่มลงมือทำโดยด่วนที่สุด และก็ทำให้เสร็จลุล่วงโดยเร็วที่สุด คุณจะถูกกระตุ้นให้เริ่มลงมือทำและก็ทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะคุณรู้สึกอดทนรอไม่ได้ ดังนั้นสำนึกแห่งความเร่งด่วนจึงเปรียบเสมือนกับการแข่งกับตัวเองนั่นเอง เมื่อมีสำนึกแห่งความเร่งด่วนฝังแน่นอยู่ในความคิดแล้ว คุณย่อมมีความโน้มเอียงที่จะลงมือทำทันที คุณจะไม่เอาแต่พูด แต่คุณจะพุ่งเป้าไปอย่างขั้นตอนต่างๆ ที่สามารถทำได้ทันที แล้วก็จดจ่ออยู่กับมันจนกว่าจะได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ และก็บรรลุเป้าหมายตามที่ปรารถนา การทำงานที่รวดเร็วดูเหมือนจะไปด้วยกันกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่ก่อนอื่นคุณจะต้องลงมือทำและก็ทำต่อไปเรื่อยๆ อย่างไม่หยุด ยิ่งคุณทำงานได้เร็วเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีแรงจูงใจให้ทำมากขึ้นและเร็วยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อถึงจุดนั้นก็หมายความว่าคุณเข้าสู่สภาวะลื่นไหลแล้ว เมื่อคุณลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายสำคัญที่สุดของคุณ นั่นก็เท่ากับว่าคุณได้กระตุ้นให้เกิดแรงเหวี่ยงขึ้นมา ซึ่งมันเป็นไปตามหลักการแห่งความสำเร็จที่ระบุว่า ถึงแม้เราอาจจะต้องใช้พลังงานมากมายเพื่อเอาชนะความเฉื่อยชา และก็เริ่มลงมือทำ แต่หลังจากเริ่มต้นได้แล้ว การทำสิ่งนั้นต่อไปเรื่อยๆ จะใช้พลังงานน้อยลงมาก เมื่อคุณทำงานอย่างรวดเร็ว พลังงานในตัวคุณก็จะพุ่งสูงขึ้น คุณจะทำงานเสร็จมากขึ้น และก็รู้สึกว่าตัวเองมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย แถมยังได้เรียนรู้และก็เพิ่มพูนประสบการณ์ด้วย สุดท้ายคุณก็จะทำงานของตัวเองได้อย่างเก่งกาจและเชี่ยวชาญ สำนึกแห่งความเร่งด่วนจะผลักคุณเข้าไปสู่ทางลัดในหน้าที่การงานโดยอัตโนมัติ ยิ่งคุณทำงานเสร็จเร็วและมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งรู้สึกดีกับตัวเอง ภูมิใจในตัวเอง และก็นับถือตัวเองมากเท่านั้น คุณจะรู้สึกว่าสามารถควบคุมชีวิตและงานของคุณได้แบบเบ็ดเสร็จ หนึ่งในวิธีที่เรียบง่ายและทรงพลังที่สุดในการกระตุ้นตัวเองให้ลงมือทำก็คือ การพูดกับตัวเองซ้ำๆว่าทำเดี๋ยวนี้ ทำเดี๋ยวนี้ ทำเดี๋ยวนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองทำงานช้าลงหรือว่าวอกแวกไปกับบทสนทนาหรือว่าเรื่องไร้สาระ ก็ให้พูดกับตัวเองซ้ำๆว่า กลับไปทำงาน กลับไปทำงานเดี๋ยวนี้ อันที่จริงแล้วเนี่ยไม่มีสิ่งใดที่จะช่วยให้คุณก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้มากไปกว่า การสั่งสมชื่อเสียงในฐานะคนที่ทำงานสำคัญสำคัญเสร็จอย่างรวดเร็วและก็ยอดเยี่ยม ถ้าทำได้ คุณก็จะกลายเป็นคนที่มีค่า และก็ได้รับการยกย่องมากที่สุดในสาขาอาชีพของคุณเลยทีเดียวค่ะ สรุปนะคะ ข้อ1ก็คือจงตั้งใจอย่างแน่วแน่ ว่าจะสร้างสำนึกแห่งความเร่งด่วนในทุกๆสิ่งที่คุณทำ เลือกงานที่คุณมักจะผัดวันประกันพรุ่ง แล้วก็ตัดสินใจว่าจะสร้างนิสัยในการทำงานดังกล่าวให้เสร็จโดยเร็ว ข้อที่2ค่ะ เมื่อคุณมองเห็นโอกาสหรือว่าปัญหาใดๆก็ตาม อย่ามัวแต่รีรอให้ลงมือจัดการกับมันทันที และเมื่อคุณได้รับมอบหมายงานหรือว่าความรับผิดชอบมา ก็ให้ลงมือทำและก็รายงานผลกลับไปโดยเร็ว แล้วคุณจะต้องทึ่งว่าตัวเองรู้สึกดีขึ้นมากแค่ไหน และก็สามารถทำผลงานได้มากขึ้นเพียงใด ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ทั้งมวลของมนุษยชาติ ล้วนเกิดจากการมุมานะทำงานหนักเป็นเวลานาน ความสามารถของคุณในการเลือกงานที่สำคัญที่สุดออกมา แล้วก็ลงมือทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ จนกว่าจะสำเร็จจึงถือว่าเป็นกุญแจสำคัญสู่การทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความแน่วแน่กับงานที่ทำจะเกิดขึ้นเมื่อคุณเริ่มลงมือทำแล้วก็ยังคงทำต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่วอกแวกหรือว่าออกนอกลู่นอกทาง จนกว่างานนั้นจะเสร็จสมบูรณ์ คุณควรที่จะกระตุ้นตัวเองตลอดเวลาด้วยการพูดเตือนซ้ำๆว่ากลับไปทำงาน เมื่อไหร่ก็ตามที่มีแนวโน้มว่าจะวางมือหรือว่าหันไปทำอย่างอื่น ด้วยการจดจ่ออยู่กับงานที่สำคัญที่สุดโดยไม่ลดละ คุณจะสามารถลดเวลาในการทำงานชิ้นนั้นลงได้ไม่น้อยกว่า 50% เลยทีเดียว มีการประเมินกันว่า นิสัยที่ทำทำหยุดหยุดอาจจะยืดระยะเวลาในการทำงานออกไปถึงมากกว่า 500% เมื่อเทียบกับเวลาที่ควรจะใช้จริงๆ เพราะทุกครั้งที่คุณกลับไปทำงานที่ค้างๆอยู่ คุณก็ต้องตั้งต้นใหม่ และก็ใช้เวลาปรับตัว โดยนึกย้อนกลับไปว่าทำค้างไว้ตรงไหนนะ เลิกทำไปเมื่อไหร่นะ และเหลืออะไรที่ต้องทำต่อบ้าง อีกทั้งคุณก็ต้องยังเอาชนะความเฉื่อยชา และก็บังคับตัวเองให้กลับมาทำงานอีกครั้ง นอกจากนี้นะคะ คุณก็ยังใช้เวลาอีกสักพักใหญ่กว่าจังหวะในการทำงานมันจะกลับคืนมาด้วย แต่เมื่อคุณเตรียมพร้อมทุกอย่าง แล้วก็ลงมือทำงานให้เสร็จโดยไม่หยุดพัก นั่นก็เท่ากับว่าคุณได้สร้างพลังและก็ความกระตือรือร้นและแรงจูงใจขึ้นมา มันส่งผลให้ทำงานได้ดีขึ้น ทำงานได้มากขึ้น และก็เร็วขึ้น รวมถึงมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนั่นเอง ความจริงมันก็มีอยู่ว่า เมื่อคุณตัดสินใจเลือกงานที่สำคัญที่สุดแล้ว การทำงานอื่นๆ นอกเหนือจากงานนั้นย่อมถือว่าเป็นการผลาญเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ เมื่อคุณตัดสินใจเลือกงานที่สำคัญที่สุด การลงมือทำงานอื่นๆ ที่นอกเหนือจากนั้น ถือว่าเป็นการผลาญเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะเมื่อดูจากการจัดลำดับความสำคัญของคุณ งานอื่นใดก็ไม่ได้มีค่าหรือว่าสำคัญเท่ากับงานนี้ ยิ่งคุณสร้างวินัยให้ตัวเองทำงานแบบต่อเนื่อง ไม่มีหยุดมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเข้าใกล้จุดสูงสุดของเส้นกราฟแห่งประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้น คุณจะทำงานที่มีคุณภาพออกมาได้มากขึ้นในเวลาที่น้อยลงเรื่อยๆ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทุกครั้งที่คุณหยุดทำงาน นั่นก็เท่ากับว่าคุณตัดวงจรการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพทิ้งไป และก็ถอยกลับไปยังจุดที่ต่ำกว่าของเส้นกราฟแห่งประสิทธิภาพ ณ จุดนั้นงานก็จะยากขึ้น และก็กินเวลามากกว่าเดิมอีก ตามคำจำกัดความของเอลเบิร์ต ก็คือการมีวินัยตัวเองหมายถึง ความสามารถในการบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่ควรทำในเวลาที่ควร ไม่ว่าคุณจะอยากทำหรือไม่อยากทำก็ตาม เนื่องจากความสำเร็จไม่ว่าในด้านใดก็ตาม ล้วนต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างจริงจัง การมีวินัยในตนเอง และการควบคุมตัวเอง จึงเป็นลักษณะนิสัยขั้นพื้นฐานของคนที่ประสบความสำเร็จ การลงมือทำงานสำคัญ และก็เพียรพยายามทำต่อไปจนเสร็จสมบูรณ์ ถือว่าเป็นบททดสอบความเข้มแข็งและก็ความตั้งใจจริง รวมถึงความแน่วแน่ของคุณ ซึ่งความเพียรพยายามก็คือการฝึกตัวเองให้มีวินัยนั่นเองค่ะ ยิ่งคุณฝึกวินัยให้ตัวเองมีความเพียรพยายามในการทำงานสำคัญได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งชอบและก็นับถือตัวเองมากเท่านั้น และในทำนองเดียวกันนะคะ ยิ่งคุณชอบและก็นับถือตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งฝึกวินัยให้ตัวเองเพียรพยายามต่อไปได้มากเท่านั้นด้วย ด้วยการจดจ่อกับงานที่สำคัญที่สุดอย่างแน่วแน่ จนกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ ก็เท่ากับว่าคุณได้พัฒนาและก็หล่อหลอมลักษณะนิสัยดีๆขึ้นมาแล้วค่ะ และคุณก็จะกลายเป็นคนที่เหนือชั้นกว่าเดิมมาก คุณจะรู้สึกแข็งแกร่งมากขึ้น เก่งกาจมากขึ้น มั่นใจมากขึ้น และก็มีความสุขมากขึ้นด้วย คุณจะสัมผัสได้ถึงพลัง และประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นในตัวของคุณอีกด้วย สุดท้ายแล้วคุณจะรู้สึกว่าตัวเองสามารถตั้งเป้าหมายใดๆก็ตาม แล้วก็ทำให้สำเร็จได้ คุณควบคุมโชคชะตาของตัวเอง คุณกำลังเดินไปบนวงจรแห่งการเพิ่มพูนประสิทธิภาพ ซึ่งรับประกันได้เลยนะคะว่า คุณจะมีอนาคตที่สดใสอย่างแน่นอน และกุญแจสำคัญสำหรับทุกอย่างที่กล่าวมาก็คือ การระบุงานที่มีคุณค่า และก็มีความสำคัญมากที่สุดที่คุณสามารถทำได้ในแต่ละชั่วขณะออกมา จากนั้นก็รีบลงมือทำงานซะ สรุปนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือคุณจะต้องลงมือทำคุณจะต้องตั้งปณิธานตั้งแต่วันนี้ว่าจะเลือกงานหรือว่าโปรเจกต์ที่สำคัญที่สุดที่คุณสามารถทำให้เสร็จได้ แล้วก็ลงมือทำในทันที ข้อที่ 2 เมื่อคุณลงมือทำงานที่สำคัญที่สุดแล้ว ก็จงฝึกวินัยให้ตัวเองนั้นเพียรพยายามต่อไป โดยไม่วอกแวกหรือว่าออกนอกลู่นอกทาง จนกว่างานนั้นจะเสร็จสมบูรณ์ ลองมองว่ามันเป็นบททดสอบตัวคุณเอง เมื่อคุณเริ่มลงมือแล้ว อย่าหยุดจนกว่างานนั้นจะเสร็จ